สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It's Bow ใช่โบเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนโบก็อยู่ที่ในมอจันทร์เกษมเนาะก็คือวันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมโบก็จะพาทุกคนมาลอยกระทงที่มอจันทร์เกษมจ้า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเนาะ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือ แมลงทอด แมลงทอดนะคะทุกคน ฝนตก ชอบกินมากเลยอะเมื่อก่อน
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ชอบ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เมื่อกี้ก็เดินผ่านมา ข้างในไม่ใช่เดินผ่านมาเดินไปซื้อกระทงมา ปกติอ่ะเขาจะให้ลอยข้างใน ตรงหอนาฬิกาใช่ไหมทุกคนของมอจันทร์เกษมแต่ว่าปีนี้เขาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรบ่อน้ำอ่ะหน้ามออ่ะสระน้ำอ่ะเขาทำใหม่ เฮ้ยปกติมันก็ลอยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าแค่ไม่มีแบบ
ใช่
บันไดลงไปเฉยๆอันนี้เขาทำใหม่นะคะทุกคนแปลว่ามันก็จะได้สะดวกสบายในการที่แบบเด็กๆมาลอยกระทงมากขึ้นนะคะทุกคน โอเควันนี้ก็มาในธีมเสื้อสีฟ้านะคะ ใส่เสื้อสีฟ้ามาลอยกระทงเพราะว่าโบเกิดวันศุกร์เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว โอเคไปลอยกระทงกันดีกว่าทุกคน ลอยเสร็จโบก็จะได้พาทุกคนไปเดินดูว่าภายในงานเขามีอะไรบ้างนะคะ
จะส่งให้เราสุขใจ
ลอยตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
ไม่ก็ลองสระไว้ให้ลอยกระทง
ไม่ใช่เป็นบ่อปลาจะเป็นบ่อ
ไม่แต่น้ำมันเยอะมากเลยอ่ะ
น้ำฝนน่ะดิ
อุ้ยมีปลาด้วย ลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปเดินในงานนะคะว่า มีอะไรขายบ้างแล้วก็มีอะไรน่ากินบ้างเพราะว่าตอนนี้หิวแล้วนะจ๊ะ มีของกินขายถ้าทุกคนจำได้นะปีที่แล้วอ่ะโบก็มาที่นี่เหมือนกันนะคะทุกคน ของกินก็มีขายเหมือนเดิมนั่นแหละแบบว่าตามทางเข้าหน้ามอจะมีของกินขายเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เป้าหมายของเราคือ แมลงทอด
ใช่
เดินมายังไม่เห็นแมลงทอด
ผัดไทยผัดซีอิ๊วไหมคะ
เดี๋ยวรอซื้อนมจีบก่อน ราดไปเลยค่ะพี่
กระเทียมได้ไหม
ได้หมด อย่างแรกของเราก็ได้แล้วนะคะทุกคนขนมจีบ
ขนมจีบมาจากบางบัวทอง
ใช่ มาไกลมากเวอร์
แต่พี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคน น่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกตอนช่วงหัวค่ำ
ไม่มีคนคืออะไรอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนซื้อของ
อ๋อ กินไหม
เอาสินู่นแมลงทอดอยู่ตรงนู้น
ต้องไหน
อยู่ข้างหน้าเอาตรงนี้ก่อนก็ได้
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
จะกิน พี่วอลแบะ ยากิโซบะ เอาปูอัด ยากิโซบะนะคะทุกคน เธอซื้อเหมือนหิวอ่ะ
เออก็ไม่ได้กินข้าวหลัง ระวังหลัง
อันนี้โรตีกรอบ อันนี้จะเป็นโรตีกรอบ นี่ไงแมลงทอดมาแล้ว
เพราะว่าเพิ่งใช้กล้องแรกกว่าจะใช้กล้องหลัง
ทุกคนเหมือนวันเนี้ย ปีนี้สิไม่ใช่วันเนี้ย มันน่าจะเป็นเพราะฝนตกหรือว่าอะไรโบก็ไม่รู้ ปกติอะแถวทางเดินริมตรงเนี้ย จะมีร้านขายของหมดเลยนะ แต่ว่าปีนี้ทำไมร้านขายของน้อยจังเลยอะ
ก็ฝนตกแหละเขาเลยไม่มากัน
เออ อาจจะเป็นเพราะฝนตก แต่ว่าใดๆก็คือร้านกระเพาะปลาบูมาเดอร์
เดินตั้งหน้าตั้งตา
ร้านอยู่ตรงนี้ กระเพาะปลาร้านนี้อยู่ตรงนี้ทุกปีนะคะ ทุกคนใครที่แบบว่าชอบกินกระเพาะปลามาซื้อได้ร้านนี้อร่อยโบกินทุกปีมาทุกปีโบก็ซื้อกินทุกปี มากินกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้กระเพาะปลาอันดับแรกชิมก่อน นี่กระเพาะปลาจะเป็นอย่างนี้ ถ้วยใหญ่มาก 40 บาท หอม แล้วก็อันนี้ ยากิโซบะนะคะทุกคน กล่องละ 50
ใช่
กล่องละ 50แล้วก็ ดักแด้ and the จิ้งหรีดทอดนะคะ อันนี้ก็เป็น signature ที่ต้องกินทุกปีเหมือนกัน แล้วก็ได้ไอ้นี่มา ชิมก่อนนะ
ขนมจีบ
กำลังจะบอกว่าขนมจีบ ขนมจีบใหญ่มากเลยทุกคน กระเพาะปลาร้านนี้อร่อยจริงๆนะทุกคน
ได้เยอะด้วย
ได้เยอะใช่ 40 บาทเองอะ
อืม นี่เราไม่ได้สั่งไข่นะเนี่ย
มีไข่2ลูก
เอ้าทำไมเขาไม่มีอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ
มีคนขโมยไข่แน่เลย
ไม่ได้ขโมยเอาแบ่งให้ มีน้ำใจนะเนี่ยโบต้องแบ่งให้พี่บอม
ไม่ใช่ ขโมยไปยอมรับมา
ไม่ได้ขโมยเลย ไม่ได้ขโมยอย่ามา
ยอมรับมา
กินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวโบจะพาเดินชมว่าภายในงานมีอะไรบ้าง ยุงกัดอ่ะ อันนี้ก็คือมาฝากท้องที่ ไม่ได้กินข้าวเนาะ ก็มาฝากท้องที่ งานลอยกระทง เหมือนฝนลงเม็ดปะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทุกคน ฝนตก
จากจุดเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็คือนั่งอยู่ตรงหน้าอาคาร อะไรวะ
อาคารศิลปะ
โรงยิม นั่นแหละ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนั้นอะอยู่ดีฝนลงเม็ดมาเฉยเลยอะมูฟแทบไม่ทันอะกระเพาะปลาโบน้ำท่วมแล้วเนี่ย แล้วก็จะมาดำเนินรายการต่อนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาทำการกินต่อ สงสารร้านค้า เก็บไม่ทันแน่เลยเนี่ย
ร้านที่ไม่มีร่ม
เดือด จะบอกว่า งานวัดหรือว่างานประเพณีอะไรเงี้ยที่เขาขายของอ่ะ จะบอกว่า แมลงทอดอะคือ the best มากเลยทุกคน
ต้องได้กิน
ต้องไปกิน วันนี้จะมาตะลุยกินแหลก แต่จะแหลกได้ไหมนะฝนตก
ร้านจะไม่อยู่ให้แล้วเดี๋ยว ฝนตกอีกแล้ว
อันนี้แค่ของคาวทุกคนยังไม่ได้กินของหวานเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นยากิโซบะนะคะทุกคนบัวสั่งเป็นหน้าหมูแดงแล้วก็ปูอัดนะคะ ชิมก่อน ชอบกินมากเลยอะเมื่อก่อน
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ชอบ
แล้วพูดมาเนี่ย
คืออะไรที่เป็นเส้นๆน่ะคือโบชอบอยู่แล้วไง
ตอนซื้อบอกว่าเราซื้อเหมือนหิวแต่ตอนกิน กินเหมือนหิวนะ
ใคร
ใครล่ะ
ใช่ปะ เราเหรอ เราชิมเราไม่ได้กิน อร่อย เดี๋ยวโบขอกินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวรอฝนหยุดตกแล้วโบจะพาไปเดินดูว่าเขามีขายอะไรอีกบ้างนะคะ ตอนนี้ยังเดินไม่หมดเลยโบเพิ่งเดินมาถึงครึ่งทางได้กระเพาะปลาโบก็มานั่งกินก่อน
จะเหลือร้านไหมเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน
จะเหลือร้านให้โบกินไหมนะมีสิ่งที่อยากกินเยอะแยะมากมายข้าวโพดคลุกเนยเอยไอติมหลอดเอยก็ยังไม่กินนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน
ข้าวโพด คลุกเนย
เมื่อกี้กินข้าวแล้วต้องมาหาของหวานล้างปาก จ้ะ
แล้วก็ดูจากบรรยากาศแล้วร้านก็เริ่มเก็บหมดแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ฝนลงใช่ป่ะ
แล้วก็งานประกวดก็
เสร็จสิ้นลงแล้วมาดูไม่ทันอ่ะ
จบแล้ว งานประกวดนางนพมาศก็จบไปแล้ว
เดี๋ยวต่อไปโบก็จะทำการเดินหาของกินต่อ
ไปครับ
ชอบสีฟ้าพ่อใส่เสื้อสีฟ้า
เกี่ยวไหม
จิ้มก่อน
เกี่ยวไหม
เกี่ยวดีใส่เสื้อสีฟ้ามาลอยกระทงเพราะโบเกิดวันศุกร์ โอ้ ร้อน
เขาไม่ปงไม่เป่าอะไรเลย
อร่อย
มีอะไรที่ไม่อร่อยบ้าง
ไม่มี ทุกคนปีนี้โบก็มาไม่ทัน งานประกวดนพมาศนะคะปีที่แล้วก็ไม่ทันปีนี้ก็ไม่ทันอีก ไม่รู้ว่าเขาจัดกี่โมงอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยละมั้งเขาก็เลยแบบเลิกไว
ทำอะไร
กิน
อ่ะ
เดี๋ยว ขอเคี้ยวแป๊บนึง ทุกคน ก็คือเมื่อกี้ที่นั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหม อยู่ดีงานก็เลิกเฉยเลยอะงงมาก ปกติตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ทุ่มยังไม่ถึง 2 ทุ่มเลยอะ
เพิ่งทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งเอง
เป็นงานลอยกระทงที่แบบว่าเฮ้ยอีหยังวะ จบเร็วจังก็นั่นแหละสำหรับงานลอยกระทงปีนี้ก็จบเร็วมากเลยนะคะทุกคนจบแบบโบก็ตกใจอึ้งนิดนึงตอนแรกว่าจะไปหานั่งกินข้าวแล้วก็จะมาเดินชิวๆหากินของกินอะไรกินก็ร้านค้าก็เก็บหมดแล้ว ได้แค่ข้าวโพดคลุกเนยมานะคะทุกคนอยากกินไอติมหลอดก็ไม่ได้กินโอเคสำหรับคลิปนี้ก็โบขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับลอยกระทงปีหน้าโบจะมาที่จันทร์เกษมอีกหรือเปล่าหรือว่าจะไปลอยที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของโบด้วยนะคะทุกคนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้โบด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้โบขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนโรยริน ทุกคนคะก็คือปีนี้เขาไม่ให้ลอยตรงสระตรงนี้แล้วนะตรงหอนาฬิกาเขามูฟไปย้ายไปให้ลอย สระข้างหน้านะคะทุกคนที่เขาทำใหม่อ่ะ นั่นแหละที่เดียวเขาจะได้เก็บที่เดียวตรงนี้ไม่มีแล้วตอนแรกโบบอกว่าตรงนี้มีไม่มีแล้วนะคะทุกคนแต่ตอนนี้โบไปแล้ว
ทำไมรีบจัง
<laughs> ฝนมาบ๊ายบาย
ไปไหนวิ่งไปขึ้นรถเหรอ
พ่อมาแล้ว
บ๊ายบาย